รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ติดตามไฟป่าในพื้นที่อำเภอฝาง แม่อายและไชยปราการ แนะให้เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนป้องกันการลักลอบเผาป่าค่ะ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ติดตามผลการดำเนินงานและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก โดยมีนายคมสันสุวรรณอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาลปัญญานายอำเภอฝาง และนายสิทธิศักดิ์อภิกุลชัยสุดนายอำเภอแม่อาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมรายงานสถานการณ์ไฟป่า และการแก้ไขปัญหาในพื้นที่โดยในปี 2563 อำเภอฝางมีจุดความร้อน หรือฮอตสปอตที่ตรวจพบโดยดาวเทียมเวียจำนวน 394 จุด พื้นที่ถูกเผา 5,760 ไร่ อำเภอแม่อายจำนวน 30 จุด พื้นที่ถูกเผา 691 ไร่ และอำเภอไชยปราการจำนวน 43 จุด พื้นที่ถูกเผา 1,650 ไร่โดยได้เน้นย้ำให้มีการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ให้มาก และเพิ่มความถี่การลาดตระเวนป้องกันการลักลอบเผาป่า จากนั้นได้ปลูกต้นไม้และให้กำลังใจ รวมถึงมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานดับไฟป่าด้วยค่ะ